โอ้ย โคตรใหญ่อะ
โอ้ย
3 โล 3 โล
สูสีได้ดิ สูสี
โอ้ย
ได้ดิ เขาแนวนี่
เอา เดี๋ยวเบิ่งก่อนว่ามันคนยกหรือว่าปลาเข้าครับ โอ้ย โอ้ย พังหมดแล้ว
พังถึงมาแนวนี้วะ
มา มา มาเบิ่ง ลอบ บอกแล้ว ปลามันเข้า
ปลาโดวะเนี่ย
ปลาค่อ
ใส่แบบเฉือนๆ นะนี่
ก็สั่งยกเบิ่ง
เออ ไปยกเบิ่ง ใส่
เห็นแต่หลังแล้วครับ แนวนี้
โอ้ย โคตรใหญ่อะ
โอ้ย
3 โล 3 โล
สูสีได้ดิ สูสี
โอ้ย
ใหญ่กว่า ใหญ่กว่า
ใหญ่กว่าหมู่บ้านอีก
สูสีเนี่ย เอาเบิ่งเหนียว
ใหญ่กว่า ใหญ่กว่า
เออ
โอ้ สูสีได้นี่ เบิ่ง
เอา เอา เบิ่ง อู้ โคตรใหญ่เลยพี่น้อง จนลอบปิ้นขึ้นมาครับผม มื้อเช้าเฮาบ่ได้มา อันนี้เฮามายามยามแลงเด้อ
ใส่ เอามาใกล้ๆ ผม
เขาสิบ่ว่าไอ้เฮาเอาปลาตลาดมาใส่บ่
เอาถ่ายรูปเบิ่ง
เอา บ่สิ เอามาทางผีกันซั่น ทางบ่ย้อนแสง
คลิปเด้อ
ปลาตลาดตัวนี้
เอา เอา
ถืกบ่นี่
อันนี้หลังนี่บ่ถืก
มันเอามาใส่เฮาเลยแม่นบ่นี่
น่าสิแม่น <laughs> ยิบปิด เขาเจ้าหลงลอบเข้าไป เอาเดี๋ยวมัน เอากระสันเอา เบิ่งเด้อพี่น้อง
ใหญ่กว่า
โอ้ เดี๋ยวไปสร้างเบิ่งเลย คือสิใหญ่กว่าตัวหมู่บ้านครับผม หมู่บ้านนี่ใหญ่อีหลี
สูสี
เออ ใกล้เคียง เบิ่งว่า ปลาบ้านปลาโด เอาเบิ่ง
เดี๋ยวเราเห็นดีกว่า
เห็นบ่
ใส่ถุง ใส่ถุง
โอ้ย ปลาโดได้บ่นี่
จับมันซ้ำหมู่บ้านอยู่
ใหญ่ มันใหญ่ มันใหญ่แบบแน่นๆ เลยอะตัวเนี้ย
เลยหันหน้ามา
เออ
3 โลบ่
ใหญ่แบบแน่นนะ
โอ้ สูสีเนาะ
แบบสองเก่า
เอาเดี๋ยวถ่ายภาพเพิ่นกันนะ
ใหญ่แบบแน่นเลยอะ เขา
เขาบ่
เขา
เอา
เนี่ยนี่ คันบ่เขานี่แสดงว่าคนยก
เออ คันบ่เขาแสดงว่าคนยก
แม่น เขาแนวนี่
เอา เดี๋ยวเบิ่งก่อนว่ามันคนยกหรือว่าปลาเข้าครับ โอ้ย เฮ้ย จักตัว โอ้
โอ้
ตัวใหญ่อะ
ตัวก็พอดีครับ ไซส์เหมาะครับ
เออ เออ เออ
ไซส์รุ่น ไซส์รุ่น
ไซส์รุ่น มาเลย ไซส์รุ่น ไซส์รุ่น เอายางเบิ่งทางหน้ามันก็สั่นเนาะ
ไซส์รุ่น ไซส์รุ่น
อยู่ไปนำกันนั่นแหละ
อันนี้บ่เข้า
บ่เข้า ย้ายไปใส่หม่องหั้นบ่ล่ะ
ใส่แล้วไม่ใช่นะ
เอายกเบิ่ง ยกเบิ่ง คือเป็นตาปลาเข้าแท้ เข้าบ่พี่น้อง ตัว บ่เข้า
นี่สิเอาอีกอันนึงมาใส่อยู่ซื่อนี่
บ่เข้า บ่เข้า
บ่เข้า เบิดแล้วบ่
เออ ถือดูดิ
เบิดแล้ว
เบิดแล้ว อันนี้คือแต้มที่สองของเรา โอเค
ใกล้เคียงว่ะ 2 โล
เอ้า
2 โล
ตัวนั้นมันของใหญ่เด้ ตัวนี้มันตู
ตัวนี้มัน
ตัวนี้มัน
ใหญ่
มันแน่นไปเลยเนาะ
ตัวนั้นมันอ้วน
โอเค
ตัวนั้นมันสิแบบท้องหยด
ๆ มันสันใหญ่ ตัวนี้มันสันใหญ่ เออ มันท้องใหญ่
เดี๋ยวเอาไปชั่งน้ำหนักเบิ่งเดี๋ยวก็รู้ อันนี้ก็ถามกันมาครับว่าใส่ลอบเฮานี่ใส่เหยื่อบ่
บ่ได้ใส่ครับ
บ่ได้ใส่นะครับพี่น้องเนาะ
เบิ่งนี่ เบิ่งเลยนี่
คิดให้เห็นเลยบ่
ซื้อเลย
ถามกันเข้ามาหลายว่าใส่เหยื่อไหมครับ ดักลอบของเราเนี่ย เป็นหยังคือได้แต่ปลาค่อ คือบ่มีปลาอื่นเข้าแท้
มีปลานิลกับเขา
อันเขาดักกับปลาค่อครับผม ส่วนมากดักสิเนาะ มันได้ทุกปลาเลยพี่น้อง แต่ว่าอันวัตถุประสงค์ของเราคือต้องการปลาช่อนครับ มันก็จะมีแต่ปลาช่อนเข้า นี่ครับ ใส่ให้เห็นเด้อพี่น้องเด้อ
บ่มีหยังเด้เนี่ย
ไม่มีเหยื่อไม่มีอะไรนะครับ ที่ถามกันครับผม ถามกันมา
เอาไป
ใช้เหยื่อไหม เออ นี่วิธีการใส่ เอาปากมันลงดีๆ แล้วก็เอาหญ้าโพะๆ จักหน่อย ไว้มาปิดทางเข้ามันนะ โปะรอบไว้ครับผม
เอาทำการทาง
มันจะมีหลุมของมันอยู่ด้วยพี่น้อง เราขุดหลุมไว้ เนี่ยครับผม วิธีการใส่
เพิ่นถามอยู่ว่าอ่าน
เออ
เฮ็ดเป็นหยังปลาค่อมันคือต้องเข้าว่าซั่น เออ เขาพูดนั่นถาม
เขา
มันขี้สงสัยเนาะ ปลาค่อ
เออ ปลาค่อมัน ครับผม มันเป็นจังซี่แหละปลาค่อ โอเค แม่พี่น้อง ปลาค่อใหญ่ เอามาเบิ่ง เอา
ไอ้ตัวเหี้ยมันเหี้ย
มาเบิ่ง
เหี้ยบ่
ปลาค่อใหญ่ ปลาเข้าเด้ เพิ่นเข้ามากินปลาเด้นี่ รอบเขาเสีย
ปลาค่อใหญ่ครับพี่น้องครับ เบิ่งปลาค่อใหญ่ครับ
โอ้ย รอบเขาเสียหาย รอบเขาเสียหาย รอบเสียหาย
โอ้ย ปลาค่อใหญ่ ปลาค่อใหญ่ครับพี่น้อง
โอ้โห พังหมดแล้ว
นี่คือปลาค่อใหญ่แล้วเนี่ย ปลาค่อใหญ่
คุณน่ะ คุณน่ะ
อู้ ใส่จักโลเนี่ย
เข้าไปคด
โอ้ เขามากินปลาเนี่ย คันปลาเขา
สิกินดิ
กินปลาไปแล้วก็บ่จักนี่
กินแล้ว
โอเค โอเค
โอเคครับพี่น้อง เดี๋ยวสิทำการปล่อยมัน
ปล่อยครับผม
ไป
มาเบิ่ง เข้าบ่หลังนี่ เข้าครับผม เนี่ย มีร่องรอยการชน แต่ว่าน่าจะตัวไม่ใหญ่ครับ นั่น ใส่โล ใส่โล เก็บบ่
เก็บเบิดนั่นแหละ
เอา เอาก็เอากะซั่นมื้อนี้ เอากะ
เก็บ เติมคลังก่อนตัว
เติมคลังโลดกะซั่น
คลังเบิดเนาะ
โอเค มันเป็นธรรมดาเลยพี่น้อง ยามทึ่งเบ็ด ยามทึ่งรอบ เออ แม่นตีทึ่งเบ็ด ยามทึ่งรอบนะ เออ ออกมาแล้วครับผม มันต้องได้แนวใดแนวหนึ่งเนาะ บ่ได้เบ็ดก็ได้ลอบ บ่ได้ลอบก็ได้เบ็ด มื้อบ่หมานก็มี พี่น้อง เนี่ยครับผมก็สรุปผลงานกลับมาถึงบ้านละ ปลามาสามตัว ไอ้ตัวนั้นเราไม่ชั่งครับผม เราชั่งตัวนี้ว่าสงสัยมันได้กี่กิโล นี่ครับผม 2 โล 6 ครับ ใหญ่มากๆ พี่น้อง อู้ ปลาช่อนใหญ่ โอเคครับผม มันหมานครับ